วันนี้ร้อยละเก้าสิบไม่สามารถเกษียณได้อย่างเป็นสุขแน่นอน ถ้าเราเริ่มต้นวันนี้ก็สามารถจะเกษียณอย่างเป็นสุขได้ครับ วันนี้ครับ เรากำลังเข้าสังคมพึ่งพิงอย่างเต็มรูปแบบแล้ว ปีนี้เราใช้คนที่มีทำงานอย่างพวกเราเนี่ย สามจุดแปด คนดูแลคนแก่หนึ่งคนนะครับ แต่พอปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คืออีกสิบปีข้างหน้าคือพวกเราเนี่ยแหละ จะมีคนดูแลเราอะเฉลี่ยแค่ สองจุดสี่ คนดูแลคนแก่หนึ่งคน เราจะลำบากขึ้นอะเพราะคนไม่มีมาคอยดูแลเรารวมถึงกองทุนประกันสังคมด้วยนะครับ วันนี้เราจ่ายตังเข้าไปใช่ไหมครับ เดี๋ยวพอเราเกษียณเราจะได้บำนาญใช่ไหมครับในระหว่างทางนั้นต้องมีคนจ่ายค่าเงินสมทบเข้าไปประกันสังคมด้วยไหม แต่คนจ่ายน้อยลงนะครับ เพราะการเกิดน้อยลง ต้องมีอัตราหิด้วยเงินของตัวเองที่มากขึ้นกว่านั้น ปัจจัยในการวางแผนเกษียณอายุให้รอดนะครับ มีทั้งหมด เก้า ปัจจัยที่ผมขอนำเสนอ หนึ่ง หาทางลดค่าใช้จ่ายให้ได้ หาให้ได้เจอว่าท่านจะลดค่าใช้จ่ายอะไร คงที่ผันแปร ออมและ ลงทุน ค่าใช้จ่ายไหนประหยัดได้ง่ายสุดครับ ผันแปร ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ สอง คือการเพิ่มรายได้ สิ่งที่สำคัญคือท่านต้องเพิ่มพัฒนาศักยภาพตัวเองครับ คนอายุรุ่นน้อยไม่มีผมไม่กังวลเขาเพิ่มได้แน่นอน แต่คนอายุประมาณสักสี่สิบ โอ้เดี๋ยวฉันจะแก่แล้วไม่อยากพัฒนาพี่ครับอย่าคิดอย่างนั้นนะครับ กลับมาดึงพัฒนาความรู้ครับ เราไม่รู้หรอกว่าเราต้องจะเกิดเรื่องอะไรบ้าง แต่ท่านต้องวางแผนทุกปีในการพัฒนาแต่ละเรื่อง ย้ำนะครับ ทุกปีพัฒนาแต่เรื่องที่จูงใจท่านเป็นเรื่องที่ท่านชอบอะครับ แล้วพอตรงนั้นปุ๊บพอวันนึงที่มีโอกาสเข้ามาปุ๊บเนี่ยท่านก็สามารถใช้ศักยภาพท่านได้ เมื่อมีรายได้เพิ่มรายจ่ายไม่เพิ่มตาม เงินท่านไม่จ่ายฟุ้งเฟ้อไปตามที่มีรายได้เพิ่มขึ้นน่ะจะมีแก็บเงินเหลือเพิ่มขึ้นถูกป่ะฮะ ดังนั้นไลฟ์สไตล์ท่านเป็นสิ่งที่ท่านต้องจัดการและบริหารให้ได้นะครับ และท่านจะมีเงินเหลือเพิ่ม การหาความรู้เรื่องการทุน ท่านต้องหาความรู้การมิตรอีกอันที่ผมแนะนำนะครับ คือตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ท่านไปเรียนรู้ที่นั่นเลย มีระบบ e-learning เยอะมากเลยนะครับ เป็นของจริงทั้งนั้นเลย แปลงสินทรัพย์ให้เกิดรายได้ อย่างเมื่อกี้ย้ำคุณมีบ้านสองหลัง แต่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ ลองเปลี่ยนหน่อยใหม่ไหมครับ ผมเคยให้คำปรึกษาเคสหนึ่งมาปรึกษาผม ก็บอกว่าคุณประเดชผมไม่มีสินทรัพย์ลงทุนเลย แต่ผมมีปืนอยู่สิบกระบอก บอกพี่จะเก็บไว้ทำไม ผมขอสักกระบอกได้ไหมที่พี่เก็บที่ชอบไว้ที่บ้านที่เหลือขายให้เรียบ เขาตัดใจขายนะครับ ขายเอาไปใช้หนี้ วันนี้หนี้เขาที่มีอยู่ก็หมดแล้วนะครับ แค่ตัดใจขายบางส่วนออกไป การขยายเวลาเกษียณเป็นทางเลือกสุดท้ายที่ผมให้คำแนะนำ เพราะคนกำหนดอายุเกษียณคือ นายจ้าง แต่สิ่งหนึ่งถ้าคุณมีความรู้ความสามารถที่พัฒนาไปแล้วนะครับ ไม่มีวันเกษียณนะครับ ท่านอาจจะเป็นมือโปรที่ปรึกษา ทำธุรกิจส่วนตัวทำไปเรื่อยๆโดยไม่มีวันเกษียณก็เป็นไปได้แต่ท่านต้องมีความรู้และความสามารถเก็บสะสมไปนะครับ เมื่อหลังเกษียณปุ๊บก็สามารถทำได้ ถัดมาเรื่องของการบริหารความเสี่ยงต้องการมีการดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับสำคัญมากนะครับ สุขภาพกายวันนี้ท่านออกกำลังกายหรือเปล่าสุขภาพใจท่านมีความสุขทุกข์เฉยไหมถ้ามีสติจับได้ไหมวันนี้ท่านสุขทุกข์เฉย ชีวิตก็เหมือนกันคุณอย่าประมาทนะครับ การทำประกันชีวิตก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับมันเป็นการใช้เงินก้อนน้อยเพื่อคุ้มครองเงินก้อนใหญ่นะครับอย่าไปเสียดายเลยนะครับบางคนบอกว่ามาวางแผนบอกดิฉันอายุเจ็ดสิบฉันตายแล้วพี่ครับแต่ถ้าเกิดพี่อยู่ถึงแปดสิบห้าแล้วครับ แล้วพี่ไม่เตรียมเงินใช้พี่ทำไงครับ ดังนั้นนี่เก้าปัจจัยนะครับที่ทุกท่านต้องเตรียมในการแก้ปัญหาในการวางแผนการเงินนะครับ
พอฟังอาจารย์แล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราเราได้เปรียบกับคนที่อายุเยอะๆไปแล้วเราเราเพิ่งมาเริ่มต้นที่จะอ่าวางแผนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
พอเราได้มาเห็นโปรแกรมสำเร็จรูปนะคะที่ทาง AssureWealth เนี่ย develop มันขึ้นมา แล้วเราก็มาใช้กลยุทธ์ตามคำแนะนำในโปรแกรม การใช้ชีวิตหลังเกษียณของเราเนี่ยน่าจะทำได้ในจำนวนเงินของการสะสมที่ผ่านมาที่เรามีอยู่
เราจะต้องจัดการหรือปรับตัวปรับการใช้เงินของเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีประโยชน์แล้วเราก็ยังสามารถแก้ไขอะไรได้ทัน อย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่ามีประโยชน์มาก